ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะในมุมของโอ๊กนะครับเพราะว่าในเกมที่เจอกับเวียดนามเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็อาจจะยังไม่ดูลงตัวเท่านี้นะแต่พอมาในเกมนี้ครับในการเจอกับคาซัคสถานเนี่ยเราดูดีขึ้นกว่าเกมนั้นมากๆเลยนะครับดูดีขึ้นกว่าเกมที่เจอกับอิหร่านด้วยนะครับเกมในวันนี้ครับถามว่ามีช่วงที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยติดติดขัดขัดอยู่ไหมก็อาจจะมีนะครับช่วงต้นๆเซตแรกนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นเซตสองเซตสามเนี่ยเราเหนือกว่าคาซัคสถานอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของทีมชาติไทยมากๆนะครับโดยรวมแล้ววันนี้นะครับในเรื่องของการโจมตีนะครับโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยเราเข้าบอลสูตรได้ดีเพื่อนๆจังหวะบอลสูตรเรามีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านักกีฬาของไทยเราเนี่ยทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการตีทัสการตีหยอดนะครับจังหวะการได้ตีจังๆจังหวะการเล่นบอลเร็วเนี่ยถือว่าเราแก้ไขสถานการณ์ได้ดีแล้วก็มีการโจมตีที่หลากหลายพอสมควรนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องชื่นชมมากๆเลยนะครับวันนี้ก็คือเกมรับครับทีมชาติไทยเราขุดบอลดีมากนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับบรรดานักกีฬาโดยเฉพาะทางด้านของกัญญารัตน์นะครับลิเบโร่ของเราถือว่าขุดบอลได้ดีมากๆเพื่อนๆจังหวะการขุดจังหวะการเล่นเนี่ยมีความคล่องแคล่วแล้วก็ทำกล้ามเนื้อมาได้ดีมากๆสำหรับน้องกัญญารัตน์นะครับส่วนในเรื่องของเกมรุกวันนี้ครับเราคงจะต้องยกให้ทางด้านของประพัชยาครับน้องออมทรัพย์ครับซ้ายทะลวงไส้ของโอ๊กนะครับต้องบอกว่าเล่นได้ดีจริงๆนะครับวันนี้ออมทรัพย์ ทุบได้หนักมากๆครับจังหวะการเล่นนะครับคือไม่ได้มีลูกทุบหนักอย่างเดียวนะเพื่อนมีจังหวะการหยอด มีจังหวะการเข้าบอลสูตรมีจังหวะการเล่นเกมรับทำได้สมบูรณ์แบบจริงๆครับสำหรับทางด้านของน้องออมทรัพย์วันนี้โอ๊กมองว่าถ้าจะมองในเรื่องของเกมรุกเนี่ยน้องออมทรัพย์เนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดนะครับส่วนอีกคนนึงที่โอ๊กมองว่าก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือน้องนายธัญพรศรีโซ่นะครับบทบาทในการเล่นเกมรับเนี่ยก็ยอดเยี่ยมบทบาทในการเล่นเกมรุกครับไม่ว่าจะเป็นการตีทัดการหยอดการเล่นเนี่ยโอ๊กมองว่า <coughs> น้องนายธัญพรศรีโซ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมี ไอ คิว ที่ดีนะครับในการเล่นคือลูกเล่นแพรวๆครับวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับส่วนวันนี้คนที่อาจจะรู้สึกว่า drop ๆไปเล็กๆนะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นน้องเฟิร์นนะแต่โอ๊กมองว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอาจจะมีช่วง drop ๆไปบ้างซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพื่อนๆเพราะว่านักกีฬาระดับโลกนะครับอย่างอีกัวนูเองอย่างกาบี้เองหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีช่วงเวลาที่อาจจะ drop ๆไปบ้างเป็นบางเกมนะครับวันนี้น้องเฟิร์นโอ๊กก็ถือว่าประคองตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งนะโอเคแหละมันอาจจะไม่เปี้ยงป้างมันอาจจะไม่ปังเท่าแมตช์อื่นๆแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊กว่าน้องเฟิร์นก็ถือว่ายังโอเคนะครับประคองตัวไปได้นะครับก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะส่วนอีกคนหนึ่งที่เราต้องชื่นชมครับถือว่าเป็นหัวใจในเกมวันนี้นะของทีมชาติไทยแล้วก็เป็นหัวใจในการเล่นของทีมชาติไทยชุดนี้มาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือน้องเนย ยังคงรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีครับก็คือดีกรีที่ไป วี เอ็น แอล มาเนี่ยพอมาเล่นในชุดอายุเท่ากันเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องเนยค่อนข้างที่จะดูดีกว่ามือเซตทีมอื่นในระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆจังหวะการจ่ายบอลจังหวะการเล่นที่แพรวๆเนี่ยน้องเนยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดเองการเสิร์ฟเองนะครับน้องเนยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะวันนี้น้องเนยก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของทีมชาติไทยแล้วก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของบอลเร็ววันนี้โอ๊คมองว่าไม่ว่าจะเป็นทิพย์สุดาหรือวรรณภาเนี่ยที่ลงมาช่วยกันเล่นนะครับสองคนนี้ถือว่าเข้ามาเติมเต็มได้ดีนะคือก่อนหน้านี้เราอาจจะมีข้อสงสัยที่อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราน่าจะเพิ่มบอลเร็วให้แบบเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าน้องๆชุด ยู สิบเก้า เนี่ยอาจจะหนักไปทางบอลยาวบอลหัวเสาซะมากกว่าแต่พอมาในรายการนี้ทัวร์นาเมนต์เนี้ยโอ๊ครู้สึกนะส่วนตัวโอ๊ครู้สึกว่าบอลเร็วของเรามีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทิพย์สุดาเอ่ยไม่ว่าจะเป็นวรรณภาเอ่ยเนี่ยสองคนนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในเกมเกมนี้ก็ถือว่าโอเคสอบผ่านแบบสบายๆเลยนะครับสำหรับบอลเร็วของเรานะครับโดยรวมแล้วครับทีมชาติไทยเจอกับคาซัคสถานก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเรามีความคล่องมากกว่าเรามีทักษะการเล่นที่ดีกว่าเรามีบอลสูตรที่เยอะกว่านะครับเรามีความเหนียวที่เหนียวกว่าการโจมตีที่หลากหลายกว่าโดยรวมแล้วเราดูดีกว่าคาซัคสถานในระดับหนึ่งเลยครับแล้วก็การันตีเนี่ยจริงๆจะพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่แอดใช้คำว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วกันนะครับในการได้ไปเล่น ชิงแชมป์โลกในปีหน้าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับเพราะว่าโอ๊คเชื่อว่าจีนเนี่ยน่าจะสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้อยู่แล้วอันนี้เรามองกันตามเนื้อผ้านะเพื่อนนะเรามองกันตามเนื้อผ้าจีนไม่น่าจะมีปัญหาในการเจอกับทางด้านของเวียดนามนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราครับก็เข้ารอบรองชนะเลิศก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แหละเพื่อนๆ นะครับเกมที่เหลือเนี่ยเจอกับจีนนะครับเข้ารอบรองไปจะเจอญี่ปุ่นจะเจอเกาหลีชิงที่สามชิงที่หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปถือว่าเราทำตามเป้าได้สำเร็จแล้วเพื่อนๆนะครับแต่แอดมองว่านักกีฬาชุดนี้ โอ๊กว่า ต้องติดหนึ่งในสามอ่ะในมุมของโอ๊กนะโอ๊กก็หวังไว้ว่าจะติดหนึ่งในสามแต่ถ้าโอเคจบที่สี่ก็ไม่ซีเรียสอะไรแต่ว่าติดหนึ่งในสามโอ๊กว่าน้องๆทำได้นะครับเพราะว่าเราเห็นพัฒนาการมาตั้งแต่ในการเล่นครั้งแรกแล้วเพื่อนๆคือการเล่นครั้งแรกในการเจอเวียดนามเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่เราแบบขาดขาดเกินเกินไปบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นัดอิหร่านอาจจะดูเหนื่อยๆไปบ้างนะครับแต่พอนัดเนี้ยดูกลมกล่อมดูลงตัวมากขึ้นนะครับโอ๊กก็เชื่อว่าน้องๆน่าจะไปได้นะหนึ่งในสามถามว่าลุ้นได้ไหมโอ๊กว่าลุ้นได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ครับต้องบอกว่าเจอของจริงเจอของแท้เพื่อนๆในการเจอกับทีมชาติจีนครับเวลาหกโมงเย็นนะครับซึ่งจีนวันนี้เขาจะแข่งกับทางด้านของเวียดนามเวลาหกโมงเย็นนะครับถ้ามองในเรื่องของการพักเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็พักมากกว่าจีนเขาสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะแต่แอดเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหากับจีนเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับเรื่องสภาพอากาศเรื่องความคุ้นเคยอะไรแบบนี้พวกเขาก็น่าจะได้เปรียบเราตรงนี้ครับแล้วการเจอกับทีมชาติจีนนะในวันพรุ่งนี้นะครับสำคัญมากๆครับเพราะว่าเราไปทำแสบเขามาเพื่อนๆ <laughs> ในปีที่แล้วนะครับเราไปชนะจีนมานะครับทำให้จีนเขาตกรอบนะครับไทยเราก็ได้เข้ารอบไปเจอกับญี่ปุ่นแล้วเราก็แพ้ไป สามสอง นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ จีนจัดหนักจัดเต็มกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าพรุ่งนี้นะครับจีนจะล้างแค้นทีมชาติไทยได้หรือทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะย้ำแค้นทีมชาติจีนได้นะครับแต่ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าจีนมาเซตเนี้ยสูงทั้งนั้นเลยเพื่อนๆตัวสูงแบบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบวกบวกมากันเพียบเลยครับเพราะฉะนั้นนกมองว่าก็น่าจะเป็นเกมที่ยากลำบากของทีมชาติไทยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเราก็ทำได้ตามเป้าเนาะถ้าไล่ไปในในเกมที่เราเจอกับทางด้านของเวียดนามเนี่ยเราก็ชนะ สามศูนย์ อาจจะมีเซตแรกที่เจอกับเวียดนามเนี่ยอาจจะมีใจเสียอยู่บ้างอาจจะมีใจไม่ค่อยดีอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วเราก็สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ สามศูนย์ เจออิหร่านนกมองว่าถึงอาจจะมีเซตที่เบียดเบียดเล็กๆแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาในการเจออิหร่านครับเราก็ชนะได้นะครับมาเจอกับคาซัคเราก็ชนะได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามต่อศูนย์ก็ยังไม่เสียเซตให้ทีมไหนเลยนะทีมชาติไทยของเราพรุ่งนี้เจอของจริงเจอกับทางด้านของทีมชาติจีนก็เป็นเกมที่หนักเป็นเกมที่เราจะต้องจัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับส่วนโปรแกรมในวันนี้นะครับก็ยังมีนะครับ เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับณเวียดนามเจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์น่าจะเป็นเกมที่จัดหนักจัดเต็มสู้กันได้สนุกพอสมควรนะครับแล้วดูไปแล้วไป by Oaker เนี่ยก็น่าจะบรรยายเพื่อนนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรบรรยายก็น่าจะเข้ารายการสักประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับเราก็มารุยกันนะครับสำหรับคู่เวียดนามกับฟิลิปปินส์นะครับส่วน ยู ยี่สิบ ของเราก็ตามเป้าหมายครับโอกาสไปชิงแชมป์โลกก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจัดไปนะครับเพื่อนๆอ่า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ